สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะพี่ๆนะแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆเนาะพระประมาณนี้พี่ๆสามสิบเจ็ดรายการเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ไม่ให้พี่ๆเหงาครับพี่ครับราคาวันนี้พี่ๆมีแค่สองช่วงราคาสามร้อยกับสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆเลือกรับชมมาเลยครับพี่ครับชอบรายการไหนจัดไปนะพี่ๆเนาะ ก็อย่าลืมมาพี่ๆครับก่อนจะเริ่มต้นรับชมพี่ๆขอความเมตตาจากพี่ๆครับนิดเดียวพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้านรบกวนอีกนิดเดียวพี่ๆครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะพี่ๆเนาะเวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันครับพี่ๆครับนี่ฝากไว้ประมาณนี้ครับพี่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ครับพี่ๆกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือ ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็พี่ก็ปิดเอาไปนะพี่เนาะปิดก่อนได้ก่อนมีเท่านั้นเองครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนมีแค่นี้ครับพี่ครับเพราะวันนี้พี่ๆราคาไม่ได้แพงครับพี่ครับสามร้อยกับสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆเลือกรับชมได้เลยพี่ๆแล้ววันนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มต้นรายการแรกเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกนะพี่ๆนะเดี๋ยวนะพี่ๆปึ๊บโอเค อ้าวเริ่มต้นที่นี่เลยพี่ๆครับพระกำแพงซุ้มกอองค์นี้สวยไหมครับพี่ๆแบบเนี้ยว่านมะขามเต็มๆพี่ๆลองดูครับพี่ครับว่านมะขามเต็มๆแบบนี้ลองดูเนาะพี่ๆเนาะสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้น้องจะไปไวนิดนึงนะพี่ๆนะขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหหนูพี่ๆแร่ลอยๆครับพี่ครับแบบนี้แร่ลอยๆมีว่านมะขามนะพี่เนาะกระจายตัวทั่วทั้งองค์แบบนี้ครับพี่ๆลองดูดิ แดงๆจุดๆเล็กๆแบบนี้พี่ๆครับว่านมะขามพี่ๆลองดูสวยงามเนาะพี่ๆเนาะสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาสามร้อยบาท เน้นย้ำอีกหนึ่งทีนะพี่ๆนะพี่ๆนะวันนี้มีแค่สามร้อยกับสี่ร้อยบาทพี่ๆเลือกรับชมได้เลยครับพี่ครับชอบรายการไหนจัดไปนะพี่ๆเนาะ รายการต่อมารายการที่สองครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหพระเนื้อดินนะพี่ๆเนาะละเอียดละเอียดสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยจริงๆแบบนี้เลยพระเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเนี่ยแดงๆจุดๆแบบนี้ว่านมะขามพี่ๆลองดูแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆสวยๆงดงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท ลองดูครับพี่ๆครับบอกแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สามครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ครับแบบนี้พันพระเนื้อดินเก่าๆดีครับพี่ครับนี่สี่เหลี่ยมนะพี่พิมพ์สี่เหลี่ยมคล้ายๆพระสมเด็จแบบนี้พี่ๆลองดูแต่เป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ๆลองดูแบบนี้สวยครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เลย เก่าๆสวยงามดีเหมือนจะมีคราบกรุนะพี่น้องเหมือนจะมีคราบกรุเกาะติดตามซอกแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆพระเนื้อดินแบบนี้พี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบบนี้เก่าๆดีเอาไปสามร้อยบาท ราคาเล้าใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ราคาเบาๆพี่ครับสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ครับลองดูพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆครับนี่โอ้โหพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ครับพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้บางขุนพรหมพี่ๆลองดูเลยพิมพ์สามเหลี่ยมแข้งหมอนแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยมีการลงรักปิดทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้บางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยมแข้งหมอนครับพี่ๆลองดูเนี่ยดูเนื้อจัดจ้านดีครับพี่ครับเนื้อหาบอกได้คำเดียวเลยว่าสวยงามและจัดจ้านดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะ สวยงามดีแบบนี้พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลักย่นๆเก่าๆมีการปิดทองลักลงรักปิดทองนะพี่น้องแบบเนี้ยเก่าดีสวยดีครับพี่ครับพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท พิมพ์สามเหลี่ยมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมารายการที่ห้าครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูอันนี้น้องไม่มั่นใจว่าเป็นหินหรือเป็นหรือเป็นหยกนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆสีแดงครับพี่ครับใสพี่ๆครับใสดีพี่ๆลองดูแบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆนี่ที่จริงแล้วเนี่ยพี่ๆครับเขาน่าจะมองทะลุครับพี่ๆแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขามีการปิดทองนะพี่น้องแบบนี้ทำให้เขาแบบดูทึบๆไปนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆสวยดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่หกครับพี่ๆครับรายการที่หกพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยพี่ๆครับหลวงพ่อปานพี่ๆพิมพ์ขี่นกแบบนี้สวยนะพี่ๆนะผมดูว่าสวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้ผงเต็มๆพี่ๆลองดูเนี่ยผงเต็มๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวพี่ๆเนี่ยพูนๆเลยพี่ๆครับไม่ได้เต็มธรรมดาพี่ๆพูนล้นขึ้นมาเลยนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้แล้วพี่ลองดูเนี่ยเนื้อเดิมๆผิวเดิมๆแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับพระนครศรีอยุธยาพี่ๆหลวงพ่อปานวัดบางนมโคแบบนี้ งดงามดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่างดงามนะพี่น้องลองดูพี่ๆเนี่ยผิวแบบเนี้ยโอ้โหสวยดีครับพี่ครับผิวสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างเนี้ยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆพิมพ์ขี่นกแบบนี้พิมพ์ขี่นกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขาจะดูองค์แบบย่อมๆลงมานิดนึงครับพี่น้องขนาดจะเล็กลงมานิดนึงครับพี่ครับแบบเนี้ยลองดูเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ๆครับรายการที่เจ็ดนี้พี่ๆพระผงแบบนี้ครับพี่ๆครับพระผงหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูในฐานบัวข้างรัศมีแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆฐานบัวข้างรัศมีแบบนี้สวยงามดีแล้วพี่ลองดูเนื้อหาเขาสิครับพี่ๆครับแบบเนี้ยหนึบแน่นดีต้องบอกว่าเนื้อเขาหนึบแน่นดีครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆลองดูพระเก่าๆแบบนี้สวยนะพี่ๆนะมีเสน่ห์ดีครับพี่ครับลองดูพี่ๆผิวแบบเนี้ยเนื้อหาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูสวยๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบมีตลับปุ๊กให้หนึ่งใบพี่ๆลองดูบีบเข้าไปปุ๊บเนี่ยพี่ๆเนี่ยเขาอาจจะอาๆนิดหนึ่งนะพี่น้องบีบเข้าไปนิดหนึ่งพี่ๆอย่างเงี้ยอยู่ละพี่ๆลองดูแบบนี้เอาสามร้อยบาท แต่ละปุ๊กเก่าๆแบบนี้พี่ๆครับได้มาบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ครับแบบนี้รายการต่อมารายการที่แปดครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับนี้โอ้โหหลวงพ่อผางหลวงพ่อผางครับพี่ครับแบบนี้วัดอุดมคงคาคีรีเขตแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อทองแดงเก่าดีครับพี่ๆครับเรียมพลาสติกเรียบร้อยพี่ๆปีสองพันสิบสองพี่ๆลองดูแบบนี้งดงามดีพี่ๆพับเก่าดีปีลึกครับพี่ครับแบบเนี้ยตั้งแต่ปีสองพันสิบสองก็ห้าสิบกว่าปีนะพี่ต้องห้าสิบห้าปีโดยประมาณครับพี่ครับแบบนี้โอ้โหดู เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้สวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับนี่หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตแบบนี้ตัวหนังสือเป็นไงพี่ๆสวยงามและคมชัดดีเป็นแท่งๆหัวเป็นกลมๆเป็นอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆเนาะแบบเนี้ยสวยงามดีลองดูพี่ๆริ้วจีวรคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่วัดอุดมคงคาคีรีเขตแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามดีเนื้อทองแดงแบบนี้เก่าๆสวยๆเอาไปสามร้อยบาท ดูราคาสุดจริงๆพี่ๆราคาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าแพงพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่เก้าครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นเหรียญโล่ครับพี่ครับเหรียญโล่หลวงพ่อโสธรแบบนี้สวยงามนะพี่ๆนะเนื้อทองแดงเก่าๆมีการลงรักปิดทองปิดทองเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยปิดทองเก่าๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะดูพี่ๆสองสี่หกศูนย์แบบนี้ครับพี่ๆครับสองสี่หกศูนย์แบบนี้ไม่ควรพลาดพี่ๆลองดูเหรียญอาร์มเหรียญโล่แบบนี้แล้วที่สำคัญครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าราคาวันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่ๆ เก่าๆสวยๆแบบนี้หนึ่งร้อยเจ็ดปีครับพี่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดปีนะพี่น้องเพราะอันนี้สองสี่หกศูนย์ ตอนนี้สองห้าหกเจ็ดพี่ๆโอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดปีแบบนี้ลองดูเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบครับพี่ๆครับรายการที่สิบพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆอย่างนี้เหรียญสแตมป์พี่ๆครับเหรียญสแตมป์อ่าเหรียญสแตมป์ข้างเรียบนะพี่เนาะเหรียญสแตมป์ข้างเรียบแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆสวยดีแบบนี้พี่ๆต่อโค้ดหนึ่งจุดนะพี่ๆนะต่อโค้ดหนึ่งจุดแบบนี้สแตมป์ศาลหลักเมืองปีสองห้าสามศูนย์ครับพี่ครับลองดูแบบนี้พี่ๆอย่างนี้ปีเถาะปีสองห้าสามศูนย์แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูแต่พี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีดูในตาคมๆชัดๆจมูกโด่งๆต่อโค้ดหนึ่งจุดแบบนี้ครับพี่ครับต่อโค้ดหนึ่งจุดแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆสวยจริงๆครับพี่ครับสวยจริงๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะนี่สวยๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับสวยๆแบบนี้ปีเถาะสองห้าสามศูนย์แบบนี้เอาไปสามร้อยบาท เอาตีกระดิ่งให้ดังหน่อยนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับแบบนี้นี่โอ้โหเหรียญแปดเหลี่ยมหลวงพ่อโสธรแล้วผมบอกเลยเลยได้เลยว่าวันนี้พี่ๆมีแค่สามมีแค่สองช่วงราคาพี่ๆครับสามร้อยกับสี่ร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญแปดเหลี่ยมหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจกระไหลเงินแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยนะพี่ๆนะสวยงามดีจมูกโด่งๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับจมูกโด่งๆแบบนี้ประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆ number ใต้ฐานเนี่ยพี่ๆผมดูน่าจะเป็นสองสองสองนะพี่นะน้องดูน่าจะเป็นสองสองสองครับพี่ครับแบบนี้กระไหลเงินอย่างสวยเลยพี่ๆเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไปสี่ร้อยบาท ดูราคาเบาหวิวครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าเบาหวิวพี่ลองดูแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมาพี่ๆครับเหรียญแตงโมพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้พี่ๆเหรียญรูปหัวใจเปียกทองเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้จมูกโด่งๆรายละเอียดคมชัดดี สวยงามครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยผมบอกได้เลยว่าแหมเห็นอย่างเงี้ยสวยจริงๆพี่ๆผิวเขาสวยครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะที่ระลึกในงานฉลองอนุสรอนุสาวรีย์เจ้าแม่สุชาดาแบบนี้ครับพี่ครับลองดูปีสองพันสิบเจ็ดพี่ๆเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้ดูครับพี่ๆครับนี่คมคมชัดๆในตายังคมชัดดีครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกน้องพี่ๆน้องแบบนี้สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเปียกทองเก่าๆแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบสามพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนพี่ๆลองดูแบบนี้ชอบไหมครับพี่ๆเนี่ยเก่ากึกพี่ๆต้องบอกว่าเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆในตานี่คมจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ส่วนลึกๆน้องพี่น้องยังดูคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้ออัลปาก้าเก่าๆแบบนี้พระอุปชารอดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆเนื้ออัลปาก้าเก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะพี่น้องแบบนี้ลองดูพี่ๆตัวอักขระตัวยันยังดูสวยงามและคมชัดดีแบบนี้พี่ๆลองดูไปอย่างนี้เหรียญเก่าๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสี่ร้อยบาท นี้บอกแล้ววันนี้พี่ๆครับราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆสามร้อยกับสี่ร้อยยังไงก็ไม่แพงพี่ๆลองดูสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบสี่ครับพี่ๆครับรายการที่สิบสี่พี่ๆลองดูแบบนี้นี่พระพุทธชินราชใบเสมาอันนี้จะเป็นหล่อไม่ใช่เป็นหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับหล่อเก่าๆแบบนี้เลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยพี่ๆครับพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หล่อเก่าๆสวยงามดีเนื้อหาโลหะนี่จัดจ้านพี่ๆไม่ต้องห่วงครับพี่ครับแบบนี้จะลงกล้องให้ดูพี่ๆอย่างเนี้ยชอบกันไหมครับพี่ๆดูลงกล้องตรงนี้พี่ๆเจอโลหะแบบเนี้ยโอ้โหผิวอย่างนี้เนาะพี่เนาะแค่นี้บอกได้เลยว่าใจละลายครับพี่ครับแบบเนี้ยสวยจริงๆพี่ๆสวยจริงๆนี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเนี่ยดูโลหะเขาสิครับพี่ครับแบบเนี้ยเจอโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ากินใจพี่ๆลองดูแบบเนี้ยพระพุทธชินราชใบเสมาครับพี่ครับฐานสูงแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีนี่พี่ๆลองดูดิหล่อโบราณแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท เรียบให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับอย่างนี้สวยงามมากๆพี่ๆเอาสามร้อยบาทยังไงก็คุ้มครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆเนาะรายการต่อมารายการที่สิบห้าพี่ๆลองดูแบบนี้นี่โอจอบเข้าไปครับพี่ครับจอบเข้าไปแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโลหะแบบเนี้ยเก่ากึกพี่ๆลองดูแบบนี้สายเหนียวฝั่งทนพี่ๆลองดูเลยอย่างเงี้ยพี่ๆอย่างนี้โอ้โห ดู ดูโลหะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับอย่างเงี้ยบ่งบอกถึงโลหะถึงความเก่าครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆนะได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ครับพระบ้านๆหิ้งๆได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับพี่ครับลองดูพี่ๆครับเรือหลวงพ่อไปไว้กำแพงแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างเนี้ยพี่ๆสายเหนียวฝั่งทนจัดไปพี่ๆครับจอบใหญ่หลวงพ่อไปแบบนี้นานๆได้เจอทีครับพี่ๆลองดูเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบหกครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูอันนี้งบน้ำอ้อยผมไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อเนียมหรือเปล่านะพี่ๆนะแต่ดูลักษณะของตะกั่วแล้วพี่ๆเก่าพอๆกับหลวงพ่อเนียมเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆแต่ว่า อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาใหญ่หน่อยนะพี่นะขนาดจะใหญ่หน่อยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆใหญ่กว่าเหรียญสิบอะพี่ๆเพราะผมไม่เคยเจอไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะพี่ๆนะถ้าเป็นหลวงพ่อเนียมก็ไม่น่าใหญ่อุ้ยไม่น่าใหญ่ขนาดนี้ครับพี่ๆครับลองดู เนี่ยพี่ๆเออหรือว่าใช่ผมคิดไปเองหรือเปล่า น้องคิดไปเองหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบเนี้ยพี่ๆลองดูเนี่ยถ้าเป็นงบนะพี่ๆนะขนาดเท่าเหรียญสิบเลยครับพี่ๆครับขนาดเท่าเหรียญสิบบาทเลยครับพี่ครับแบบนี้หรือเป็นเพราะเลี่ยมมาก็เลยทำให้ดูสับสนนะพี่นะแบบเนี้ยลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแต่ผมดูว่าในตะกั่วเนี่ยไม่หนีหลวงพ่อเนียมเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะแบบนี้ลองดูครับพี่ครับนี่อย่างนี้ครับพี่ๆงบน้ำอ้อยตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเลี่ยมแบบเก่ากึกมาเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับรายการที่สิบเจ็ดพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่โอ้โหเข่าลอยครับพี่ครับเข่าลอยแบบเนี้ยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่พระพุทธชินราชเข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับลองดูหน้าตาติดชัดเจนดีครับพี่ครับองค์นี้สวยพี่ๆพิมพ์ทรงสมมาตรดีเนาะพี่เนาะพิมพ์ทรงสมมาตรดีพี่ๆหลังยันยังดูคมชัดดีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้อย่างนี้สวยๆครับพี่ครับโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไปสามร้อยบาท เข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบแปดครับพี่ๆครับรายการที่สิบแปดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆนี่หลวงพ่อกันนะพี่ครับหลวงพ่อกันวัดพญาตหล่อเก่าครับพี่ครับหล่อเก่าเป็นเนื้อสำริดนี่พิมพ์สองหน้านะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ๆครับเสมาหลวงพ่อกันพี่ๆหล่อเก่าๆครับพี่ครับหล่อโบราณแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆ <coughs> ขออภัยครับพี่ๆครับ รายการที่สิบแปดพี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆเป็นอ่าเป็นเนื้อสำริดนะพี่ๆเนาะสำริดออกแก่เงินแบบนี้พี่ๆออกเป็นเกล็ดคดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆนี่ออกเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดแบบนี้เลยสวยๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะนี่หลวงพ่อกันวัดพญาตหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับออกเป็นเนื้อสำริดแก่เงินครับพี่ๆอย่างเงี้ยเอาไปสี่ร้อยบาท ไม่แพงครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆเนาะนี่พี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆรายการที่สิบเก้าพระพุทธครับพี่ครับพระพุทธหลวงพ่อเนียมแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่ครับเป็นพระพุทธเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมแบบนี้พี่ๆเก่าดีครับพี่ๆครับนี่มีเหมือนจะมีการปิดทองนิดนึงนะพี่เนาะเหมือนจะมีการปิดทองมาด้วยครับพี่ครับแบบนี้แต่ว่าแบบหลุดล่อนออกไปบ้างครับพี่ๆด้วยความเก่าพี่ๆครับพระเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆตะกั่วเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆหลวงพ่อเนียมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองสุพรรณบุรีเนาะพี่ๆเนาะหลวงพ่ออิ่มหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อโบ้ยพี่ๆโอ้โห ที่พี่รายชื่อที่ที่เอ่ยมาเลยครับพี่ๆสุดยอดทั้งนั้นครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการที่สิบเก้าเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูอันนี้จะเป็นแบบพระน่าจะเป็นพระใหม่ขึ้นมาหน่อยนะพี่ๆเนาะแบบนี้ผมไม่ทราบที่พี่ๆลองดูเนี่ยเขาจะมีการเลเซอร์ข้างใต้แบบนี้ครับพี่ๆครับเป็น number ครับพี่ๆเนี่ยห้าเจ็ดเก้าสองสามแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยวอยใช่ไหมน้องวอยผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าเป็นวัดอะไรนะพี่นะแบบเนี้ยวัดอะไรไม่มั่นใจพี่ๆลองดูแบบนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่ครับแบบนี้เป็นพระใหม่ขึ้นมาหน่อยครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมสามห่วงเดี๋ยวน้องใส่ห่วงให้นะพี่นะเดี๋ยวน้องใส่ห่วงให้ครับพี่ๆครับแบบนี้เจ้าของเดิมบอกว่า ห่วงหายก็เลยเอาห่วงนี้ออกไปใช้ก่อนครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เดี๋ยวน้องห่วงใส่ให้พี่ๆน้องมีห่วงอยู่เดี๋ยวน้องใส่ให้เนาะพี่ๆเนาะแบบนี้สามห่วงเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอาไปสามร้อยบาท สวยดีพี่ๆสวยดีแบบนี้มี number ด้วยนะพี่นะห้าเจ็ดเก้าสองสามแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ครับแบบนี้วอยพี่ๆไม่รู้วัดไหนนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ครับเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่หัวไม่ขีดครับพี่ครับหัวไม่ขีดหลวงพ่อทบแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับพระเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆครับแบบนี้สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองเพชรเพชรบูรณ์พี่น้องเมืองมะขามหวานแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเนี่ยลงกล้องไปพี่ๆเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ยเขาไม่โฟกัสเนี่ยพี่ๆลองดูเนี่ยโลหะเขาเก่าจริงครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เล็กๆน่ารักดีครับพี่ลองดูแบบนี้เอาสามร้อยบาท เล็กดีรถโตแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องหลวงพ่อทบหัวไม่ขีดเอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆหยดน้ำแบบนี้พี่ๆครับหลวงพ่อขำหลวงพี่น้องหลวงพ่อขำวัดลานกระบือแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนี่รอเก่าๆสวยงามดีพี่ๆดูดูนะพี่เนี่ยดูโลหะเขาสิครับพี่ๆครับแบบนี้ลงกล้องหน่อยอ่ะตีไม่ยอมโฟกัสซะอย่างนั้นนะพี่ๆเดี๋ยวนะเห็นไหมเอ่ยพี่ๆอย่างเงี้ยดูโลหะเขาสิครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าดีนะพี่ๆนะโลหะเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เป็นพระพุทธนะพี่น้องพิมพ์ทรงหยดน้ำแบบนี้โลหะเก่าๆนะพี่หลังอุแบบนี้พี่ๆครับอย่างเงี้ยชอบกันไหมพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่ดูอย่างเงี้ยลึกสุดใจครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอาไปสามร้อยบาท โลหะเก่าจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสามให้พี่ลองดูแบบนี้นี่หล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อเงินพี่ๆหล่อเก่าๆหลวงพ่อเงินแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้นะพี่ๆเนาะหิ่งๆบ้านๆครับพี่ครับลองดูแบบนี้เก่าดีพี่ๆลองดูเนี่ยชอบโลหะเขานะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยโลหะผสมแบบนี้เก่าๆออกเป็นแบบเกล็ดๆนิดนึงนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆธรรมชาติของพระหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้เห็นไหมพี่ๆเนี่ยเป็นแบบเกล็ดๆเกล็ดๆแบบนี้เลยพี่ๆเก่าจริงๆอย่างนี้ลองดูเอาสามร้อยบาท แล้วราคามาแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสี่พี่ๆลองดูแบบนี้นี่พิมพ์ทรงหยดน้ำแบบนี้ครับพี่ครับพิมพ์ทรงหยดน้ำแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเก่าๆสวยดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้พี่ๆหลวงปู่บุญนะพี่เนาะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ครับพิมพ์ทรงหยดน้ำแบบนี้พี่ๆนี่หล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับมีหูในตัวพี่ๆลองดูแบบนี้นี่พิมพ์ทรงหยดน้ำแล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรพี่ข้างขีดแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูหล่อเก่าๆสวยงามดีแต่ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะพี่นะแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่หลวงปู่บุญนะพี่ๆนะถ้าไม่ใช่ยังไงต้องขออภัยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ ยี่สิบห้า ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ลองดูพี่ๆครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเหรียญนี้ก็เข้มขลังไม่แพ้กันครับพี่ครับลองดูพี่ๆเข้มขลังดุดันนะพี่น้องลองดูพี่ๆนี่ดูโอ้โหพี่ๆท่านใดไม่ทันเมื่อวานนะพี่ๆนะวันนี้ครับพี่ๆครับมีมาแบ่งปันอีกหนึ่งองค์ครับพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญหล่อหน้าเสือเข้มขลังมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่แต่ตรงเนี้ยรอยเหนอะของโลหะตรงนี้นิดนึงนะพี่เนาะลองดูครับพี่ครับแบบนี้สำหรับพี่ๆที่ท่านใดชอบแบบรอยเนอะๆแบบชัดเจนชัดเจนแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดครับพี่ครับแบบนี้นี่เลยเก่าๆสวยงามดีพระหล่อโบราณพี่ๆมีรอยอย่างเงี้ยพี่ๆครับมีรอยอย่างเงี้ยต้องมีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยรอยเนอะๆของโลหะมีหลุมมีบ่อมีขาดมีเกินนะพี่เนาะหล่อเก่าหล่อโบราณต้องมีครับพี่ครับแบบนี้เนี่ยเอาพอพูดปุ๊บมีมาปั๊บเลยพี่ครับมีหลุมมีบ่อแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นี่มีรอยตะไบด้านบนครับพี่ครับรอยตะไบด้านบนแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ครับคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เอาไป สี่ร้อยบาท เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบหกครับพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพี่ๆลองดูแบบนี้ชอบกันไหมครับพี่ๆพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้นะพี่ๆนะพระบ้านๆได้มาแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเป็นพิมพ์นิยมพี่ๆพระในผ่านการใช้งานมานะพี่ๆนะต้องบอกก่อนว่าพระในผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆถือแต่ว่าถือว่าสวยอยู่นะพี่ๆนะถือว่าสวยอยู่ครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยดีแบบนี้พี่ๆลองดูในเออคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะพี่น้องแบบนี้แต่ก็ดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทพี่พระเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าผ่านการใช้งานมาพี่ๆลองดูเนี่ยจะเห็นได้เลยครับพี่ครับแบบเนี้ยผิวโลหะแบบนี้นะพี่ๆเนาะน่าจะเกิดจากรอยคราบเหงื่อเขากัดเข้าไปครับพี่ครับแบบเนี้ยลองดูเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆนะนี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับพี่ครับแบบเนี้ยหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้รุ่นแรกครับพี่ครับหล่อรุ่นแรกแบบนี้ถ้าจำปีพศไม่ผิดน่าจะสองสี่หกศูนย์นะพี่ๆนะแบบนี้แต่ถ้าผิดพลาดเรื่องปีพศต้องขออภัยพี่ๆแต่ว่าสองสี่หกกว่าประมาณนี้พี่ๆครับสองสี่หกกว่าสองสี่เจ็ดกว่าประมาณนี้เนาะนะพี่ๆเนาะแต่น่าจะสองสี่หกกว่าๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับลองดูโลหะนี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูเนี่ยเจ้าของเดิมเขาใช้แบบนี้นะพี่นะใช้เดิมๆมาแบบนี้พี่ๆเห็นไหมครับพี่ครับรอยยืดๆของตรงห่วงแบบนี้พี่ๆครับเนี่ยดูเนี่ยเขาคล้องมาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูเนี่ยพี่ๆเก่าดีพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่สมเด็จคะแนนครับพี่ๆครับสมเด็จคะแนนแบบนี้เนื้อโลหะเก่าๆครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อสุเขาเรียกว่าอะไรนะซออวงอสวงหลวงพ่อสวงนะพี่นะหลวงพ่อสวงแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้นี่อย่างนี้สวยงามดีพี่ๆเก่ากึกพี่ๆไม่ต้องห่วงโลหะนี่เก่าจริงๆครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆพระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ครับพระบ้านๆได้มาแบบนี้หลวงพ่อสวงนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับแต่ถ้าน้องอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะพี่ๆนะโอ้โหเอาออกเสียงยากจริงๆพี่ๆครับออกเสียงยากจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ซออวงสวงนะพี่น้องหลวงพ่อสวงแบบนี้หรือว่าหลวงพ่อสวงประมาณนั้น พี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆครับนี่เป็นพระสมเด็จคะแนนครับพี่ครับพระสมเด็จคะแนนแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโลหะเก่าขนาดนี้พี่ๆโลหะนี้ผมบอกได้เลยว่าบ่งบอกถึงความเก่าจัดๆเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท สมเด็จคะแนนครับพี่ครับแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าพี่ๆลองดูแบบนี้อันนี้จะเป็น หน้าปกตรงนี้นะเป็นหน้าปกแบบนี้พี่เนื้อทองแดงครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆเป็นปางนาคปกครับพี่ครับแบบนี้เลี่ยมจับขอบมาเรียบร้อยครับพี่ครับเลี่ยมจับขอบมาเรียบร้อยแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงพี่ๆเป็นปางนาคปกครับพี่ครับเลี่ยมเลนมาทำให้เราดูยากนิดนึงพี่ๆเห็นไหมครับพี่ครับแบบนี้ต้องค่อยไล่ดูพี่ๆอย่างเงี้ยจะเห็นครับพี่ครับแบบนี้ขอบเขาจะเป็นปกครับพี่ครับขอบจะเป็นปกแบบนี้ปกใบมะขามแบบนี้พี่ๆผมคิดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ศุขหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ไม่เห็นรอยจานนะพี่ๆนะเล็กๆดีครับพี่ครับเล็กๆดีแบบนี้เลี่ยมจับขอบมาเดิมๆแบบนี้เจ้าของน่าจะใช้จนขาดไปพี่ๆก็เลยมาเลี่ยมเลนนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้ไม่เห็นรอยจานครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ไม่เป็นปกนะพี่นะเป็นปกใบมะขามแบบนี้พี่ๆเนื้อทองแดงอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนครับพี่ครับแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูพระปิดตาแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยตะกั่วเปียกทองนะพี่นะเป็นตะกั่วเปียกทองแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วเปียกทองแบบนี้พี่ๆนี่สามเหลี่ยมสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาสวยๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท ไม่แพงผมบอกแล้ววันนี้พี่ๆเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ครับรายการละสามร้อยกับสี่ร้อยมีแค่สองราคานี้ครับพี่ๆแต่ส่วนใหญ่แล้วนะพี่ๆสามร้อยทั้งนั้นเลยพี่ๆครับสี่ร้อยเนี่ยมีอยู่ประมาณไม่เกินสิบรายการพี่ๆไม่เกินหกเจ็ดรายการด้วยซ้ำนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับบอกแล้ววันนี้พี่ๆวันอาทิตย์แบบนี้ผมเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆครับนี่ตะกั่วเปียกทองแบบนี้สวยงามดีพิมพ์สามเหลี่ยมครับพี่ครับเป็นพระปิดตาเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยไหมพี่ๆปลาตะเพียนหลวงพ่อจงหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับพี่ครับแบบนี้ปลาปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแล้วพี่นะคู่กันมาแบบนี้ครับพี่ครับเขาผูกคู่กันมาแบบนี้เลี่ยมสามห่วงให้เรียบร้อยพี่ๆผมว่าอย่างเงี้ยเอาไปเลี่ยมเอาไปห้อยไว้ที่ร้านค้าได้นะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแบบนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้มาคู่กันแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่หลวงปู่เย็นครับพี่ครับหลวงปู่เย็นแบบนี้พี่ๆเป็นอ่าเขาเรียกว่าหุ่นพยนต์นะพี่น้องหุ่นพยนต์พอพานแบบนี้ครับพี่ครับหุ่นพยนต์พอพานก้านธูปแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงปู่เย็นพี่ๆลองดูแบบนี้สวยนะพี่นะปิดทองมาพี่ครับปิดทองมาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแล้วเนี่ยจะเห็นก้านธูปแบบนี้พี่ครับจะเห็นก้านธูปแบบนี้พี่ๆก้านธูปมันจะเป็นพอพานครับพี่ครับแบบนี้จะเป็นหุ่นพยนต์จะมีจุดหนึ่งที่เห็นอยู่นะพี่นะไม่รู้เห็นหรือเปล่า ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหาให้ดูพี่ๆ จะเห็นเนี่ยอ่าอ่าเห็นไหมครับพี่ครับแบบนี้หุ่นพยนต์แบบนี้ครับพี่ครับหุ่นพยนต์พอพานหลวงปู่เย็นแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูพี่ๆวัดสะประเรียนชัยนาทนะพี่น้องแบบนี้ลองดูเอาไปสี่ร้อยบาท นี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆหุ่นหุ่นพยนต์ครับพี่ครับแบบนี้ใส่เครื่องรางนะพี่เนาะรายการต่อมาพี่ๆครับพระปิดตาพี่ๆพระปิดตาปลดหนี้นี่พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะแบบนี้ครับพี่ครับนี่อย่างนี้สวยงามดีนะพี่นะตะกรุดพี่ครับฝังแผ่นตะกรุดสองดอกแบบนี้ครับพี่ครับฝังแผ่นตะกรุดสองดอกแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระปิดตาแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีปลดหนี้หลังยันนะแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีมีเส้นเกษาให้เห็นอยู่บ้างครับพี่ครับมีเส้นเกษานิดหน่อยนะพี่เนาะมีเส้นเกษานิดหน่อยแบบนี้ลองดูครับพี่ครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆพระปิดตาหลังปลดหนี้เอ้ยหลังปลดปลดหนี้หลังยันนะนะพี่เนาะแบบนี้นี่มีเส้นเกษานิดนึงครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆครับสุดยอดสีผึ้งอันดับหนึ่งของเมืองไทยแบบนี้พี่ๆครับนี่สีผึ้งสุดยอดสีผึ้งแบบนี้ครับพี่ครับลองดูพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อท่าพระกระบอกขึ้นผึ้งแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยมี ผมไม่มั่นใจว่าเป็นแผ่นทองหรือว่าเป็นหรือเป็นเอ่อเป็นอะไรนะพี่น้องแบบนี้พี่เนี่ยโหดูแผ่นเบลเลอร์แบบนี้พี่ครับลองดูพี่ครับแบบนี้นี่ตะกรุดพี่ตะกรุดพี่ๆเป็นสีผึ้งนะพี่น้องสีผึ้งแบบนี้พี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเลี่ยมในรูปแบบหัวใจมาแบบนี้ครับพี่ครับเลี่ยมเลี่ยมรูปแบบหัวใจแบบนี้พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับสีผึ้งอันดับหนึ่งหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นผึ้งแบบนี้เก่าๆสวยดีครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาพี่ๆครับเหรียญขวัญถุงพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญหนึ่งบาทขวัญถุงแบบนี้ครับพี่ครับลองดูพี่ๆหลวงปู่ทิมพี่ๆลองดูต่อโคสาราต่อโคตัวนะนะพี่น้องแล้วก็มีตัวทอทหารแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลย เหรียญหนึ่งบาทครับพี่ครับเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้เก่าๆครับพี่ครับนี่อย่างนี้นะพี่ๆนะเหรียญหนึ่งบาทเก่าๆตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสี่ประมาณนี้พี่ๆครับลองดูพี่ๆเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้พี่ๆต่อโคสาราต่อโคตัวนะแบบนี้ชัดเจนดีพี่ๆครับหลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ๆเอาไว้ใส่ ถังเงินหรือว่าเก็บไว้ในที่เขาเรียกอะไรพี่ที่เราเก็บเงินนะพี่เนาะไว้ในถังเวลาเวลาเก็บเงินจากลูกค้าครับพี่ครับแบบนี้หรือว่าห้อยติดตัวได้พี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญบาทเขาเรียกว่าเหรียญเงินขวัญถุงนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ครับพี่ๆครับแบบนี้ <coughs> เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆลองดูแบบนี้ตะกร้อพี่ครับตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้พี่ๆหวายเก่าๆนะพี่นะหวายเก่าๆ เนี่ยเหมือนเขาใส่อะไรไว้ข้างในอย่างเงี้ยพี่ๆครับเขย่าดังครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเนาะพี่ๆเนาะเนี่ยมีการปิดทองครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆมาเลยพี่ๆลองดูนี่ลูกตะกร้อแบบนี้ครับพี่ครับตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท <coughs> ขอไปครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการสุดท้ายของวันนี้พี่ๆครับรายการที่สามสิบเจ็ดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยไหมครับพี่ครับแบบนี้นี่มีดปากกาครับพี่ครับมีดปากกาหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมครแบบนี้นี่เปิดออกมาจะเห็นแบบนี้ครับพี่ครับเปิดออกมาจะเห็นแบบนี้นะพี่ๆเนาะเนี่ยเป็นมีดปากกาครับพี่ครับแบบนี้พกติดตัวได้พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับมีดปากกาหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมครแบบนี้สวยๆเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับแบบนี้ความยาวทั้งหมดเดี๋ยวนะน้องวัดให้ดูพี่ๆ เอา <laughs> ใส่กลับไปก่อนพี่ๆเดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะจะวัดให้ดูพี่ๆอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะปึ๊บ ความยาวโดยรวมพี่ๆครับความยาวโดยรวมอยู่ที่ประมาณห้านิ้วครับพี่ครับอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะพี่เนาะโดยประมาณครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆอ๋อห้านิ้วหน่อยๆพี่ๆครับไม่เกินห้านิ้วครึ่งอ่ะพี่ๆอ่ะ อ๋อประมาณนี้พี่ๆครับประมาณห้านิ้วครึ่งแล้วกันเนาะพี่เนาะตีประมาณสักห้านิ้วครึ่งครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างเงี้ยพี่ๆความยาวโดยรวมห้านิ้วครึ่งเป็นไซส์ปากกาปกตินะครับพี่ครับเป็นไซส์ปากกาปกติเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่อย่างเงี้ยพี่ๆครับนี่เป็นข้างในจะเป็นมีดแบบนี้นะพี่ๆเนาะตอกลายชัดเจนดีครับพี่ครับตอกลายชัดเจนดีแบบนี้ลองดูพี่ๆครับมีการปิดทองด้วยพี่ๆมีการปิดทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับแบบนี้รายการที่สามสิบเจ็ดรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเอาสี่ร้อยบาท นี่อย่างเงี้ยพี่ๆครับมีดหมอหลวงพ่อบุญมีอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท สัญญาณกริ่งรัวๆพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป อี พี เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนท้าทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่ครับเย็นๆแบบนี้พี่ๆน้องจะไปไว้ให้นิดนึงพี่ๆเข้าใจดีนะพี่เนาะแล้วยิ่งวันนี้เย็นวันอาทิตย์พี่ๆต้องไปใช้จ่ายเนาะพี่ๆเนาะต้องออกไปจับจ่ายซื้อของออกไปใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพี่ออกไปท่องเที่ยวหรือว่าออกไปพักผ่อนนะพี่ๆเนาะก็ไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปครับพี่ครับก็ใช้เวลาขอใช้เวลาสักสามสิบนาทีวันนี้ก็สามสิบนาทีพอดีเป๊ะเลยครับพี่ๆครับไม่เกินเวลาที่เราคุยกันไว้ครับพี่ๆก็ประมาณนี้ครับพี่ๆครับวันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับยังไงแล้วพี่ๆเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาที่สำคัญพี่ๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วครับพี่ครับอากาศเริ่มเย็นลงแล้วยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยพี่ๆด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากน้องชายคนนี้เฮงดีครับพี่ๆครับ วันนี้นะพี่น้องฝากไว้ด้วยครับพี่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮงดีพระบ้านให้ด้วยครับพี่ๆครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ